ในสังคมไทย ความไว้ใจเป็นสิ่งสำคัญที่เชื่อมโยงคนในครอบครัว เพื่อนบ้าน และเพื่อนฝูงเข้าด้วยกัน เรามักเปิดบ้านให้กับคนที่เรารู้จักและเชื่อถือ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม ด้านมืดของความไว้ใจก็อาจกลับกลายเป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิดได้ สำหรับสรรพเรื่องเล่าของเราในวันนี้ จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในจังหวัดสงขลา ประเทศไทย ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่พวกเขากำลังจะรับประทานอาหารเย็นร่วมกัน แต่แล้วจู่ๆก็ได้มีคนรู้จักสองคนทำท่าทีเข้ามาขอน้ำดื่มกับลูกของเขา โดยอ้างว่าจะมาพบกับคุณพ่อ และเมื่อทุกคนเข้าไปอยู่ในบ้านแล้ว ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร แล้วตำรวจจะสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้หรือไม่ กับเหตุการณ์ของศักดิ์ ปากรอ ฆาตกรรมอำมหิตฆ่ายกครัว5ศพ ก่อนจะไปรับชมและรับฟังเรื่องเล่าของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสรรพเรื่องเล่าตอนใหม่ๆ ที่เราจะหยิบเอามานำเสนอในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ โดยเหตุการณ์ในวันนี้ ขอพาทุกท่านย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2540 หญิงสูงวัยเดินเข้าไปยังบ้านสองชั้นหลังหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา พร้อมกับตะโกนร้องเรียกคนในบ้าน แต่ไม่มีเสียงใดๆตอบรับกลับมา นางกิ้มอิ๋มบุญทวี หญิงชราวัย 71 ปี ค่อยๆเดินด้วยความเชื่องช้า ตามประสาคนสูงอายุ เพื่อไปบ้านของลูกชายที่อยู่ห่างออกไปราวๆ 150 เมตร โดยลูกชายของคุณย่าก็มีชื่อว่านายประภาสบุญทวี อายุ 42 ปี และเขาคนนี้รับราชการเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำสถานีอนามัย ในตำบลระวะ อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา แต่จริงๆแล้ว คุณย่ามีจุดประสงค์จะไปหาหลานๆทั้ง3คนของเธอ เนื่องจากทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ หลานชายทั้ง3คนจะไปเล่นกับเธอที่บ้าน จนช่วงสายๆของวันเสาร์ที่ 26 เมษายน คุณย่ากิ้มอินก็ไม่เห็นหลานๆมาสักที เธอจึงตัดสินใจเดินไปตามที่บ้านของลูกชาย แต่ทว่าเมื่อคุณย่าเดินมาถึงบ้าน เธอกลับพบว่าประตูที่บ้านไม่ได้ล็อก จึงตะโกนร้องเรียกอยู่หลายรอบ แต่ก็ไม่มีผู้ใดขานรับตอบกลับมา คุณย่าเลยเดินเข้าไปในบ้านด้วยความสงสัย ก่อนที่เธอจะเข้าไปพบกับภาพสยองที่อยู่เบื้องหน้า ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นก็ได้นำกำลังเข้ามาตรวจสอบยังสถานที่เกิดเหตุและเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปภายในบ้านก็ถึงกับตกใจเมื่อได้พบเข้ากับศพ4ศพห้อยเรียงกันอยู่ที่ราวบันไดขึ้นชั้นสอง ซึ่งศพแรกก็คือนายประภาสบุญทวีเป็นเจ้าของบ้านส่วนอีก3ศพเป็นลูกชายวัย13 12 และ 10 ขวบตามลำดับทุกศพอยู่ในสภาพใกล้เคียงกัน โดยมีเชือกผ้ารัดคอมือเท้าถูกมัดและมีการผูกผ้ามัดปิดปากผูกเรียงกันไว้ที่ราวบันได นอกจากนี้ภายในห้องนอนชั้นสองยังพบศพของนางเจียมจิตบุญทวีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาซึ่งเธอเป็นภรรยาของนายประภาสและแม่ของเด็กๆทั้งสามโดยสภาพศพนั้นถูกรัดคอด้วยเนคไทมีเชือกมัดมือมัดเท้าและถูกปิดปากเอาไว้ ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจพิสูจน์ซึ่งผลชันสูตรของบุคคลทั้ง5แพทย์ก็ได้ระบุว่าผู้ตายทั้งหมดถูกทำร้ายร่างกายก่อนจะถูกจับแขวนคอจนเสียชีวิต และไม่พบเศษอาหารหรือยาพิษและยานอนหลับในกระเพาะอาหารโดยภายในห้องนอนชั้นบนที่มีทั้งหมด3ห้องก็ได้พบร่องรอยการรื้อค้นผ้าปูที่นอนถูกฉีกเป็นเส้นบางส่วนถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการแขวนศพนอกจากนี้ยังมีทรัพย์สินหายไปหลายรายการในครัวมีอาหารตั้งโต๊ะไว้พร้อมรับประทาน1ชุดแต่ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ส่วนศพทั้ง5แพทย์สันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 10-15 ชั่วโมงก่อนที่คุณย่ากิมอินจะเข้ามาพบ จากหลักฐานที่พบประกอบกับเวลาที่เสียชีวิตคาดว่าจะเป็นช่วงหัวค่ำของวันที่ 25 เมษายนในปีที่เกิดเรื่องครอบครัวบุญทวีกำลังจะรับประทานอาหารเย็นร่วมกันแต่กลับถูกคนร้ายซึ่งคาดว่ารู้จักกันเป็นอย่างดีบุกเข้ามาสังหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำญาติๆและทราบว่านายประภาสนอกจากจะรับราชการเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วยังเป็นนายหน้าค้าที่ดินมีฐานะร่ำรวยมีที่ดินส่วนตัวและมีมรดกจำนวนมาก หลังจากเกิดเหตุได้ 23 วันเจ้าหน้าที่ตำรวจพบผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งมีพระเครื่องของนายประภาสที่ถูกขโมยไปในวันเกิดเหตุอยู่ในครอบครองจึงได้นำตัวชายคนนั้นไปสอบปากคำโดยผู้ต้องสงสัยคนดังกล่าวให้ปากคำว่าได้พระเครื่ององค์นั้นมาจากนายเรืองศักดิ์ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เบาะแสและออกติดตามตัวนายเรืองศักดิ์ทันทีภายหลังต่อมาทราบว่าผู้ชายคนนี้มีชื่อเต็มๆก็คือเรืองศักดิ์ทองกุลหรือศักดิ์ ปากรออายุ 22 ปีเป็นคนจังหวัดสงขลา ในวันที่ 21 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2540 เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวนายศักดิ์ปากรอได้ ในขณะที่หลบหนีไปอยู่ที่บ้านน้าชาย ในจังหวัดกาญจนบุรี ในตอนแรก เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่พบตัวนายศักดิ์เนื่องจากเขาออกไปทำธุระข้างนอก เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงกระจายกำลังปิดล้อมรอ จนกระทั่งศักดิ์ปากรอนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างกลับมา โดยในมือก็ถือหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ซึ่งคาดว่าเขาน่าจะทราบข่าวตัวเองอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าจับกุมพร้อมของกลาง เป็นพลอยแดงจำนวน 9 เม็ด นิลจำนวน 5 เม็ด และเข็มกลัดตราสัญลักษณ์ของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งหลังจากศักดิ์ปากรอถูกควบคุมตัว เขาก็ให้การสารภาพว่าเขามากบดานที่บ้านหลังนี้ ตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคม และเป็นคนลงมือสังหารนายประภาสกับนางเจียมจิตและลูกๆจริง โดยเขาร่วมมือกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่านายสงกรานต์แก้วอุบล ส่วนสาเหตุที่สังหารนายศักดิ์อ้างว่าตนนั้นจำเป็นต้องทำ เนื่องจากนายประภาสติดหนี้พนันวัวกับตนประมาณ 1,300,000 บาท โดยการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ เริ่มจากนายศักดิ์ปากรอและนายสงกรานต์ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในบริเวณบ้านของนายประภาสและเข้าไปนั่งคอยอยู่ที่หน้าบ้าน เนื่องจากเขาคุ้นเคยกับเจ้าของบ้านเป็นอย่างดี และก่อนหน้านี้ก็เคยติดต่อซื้อขายที่ดินและเล่นพนันวัวลานด้วยกัน จากนั้นลูกชายของนายประภาส2 คนก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา นายศักดิ์จึงแกล้งทำเป็นขอน้ำดื่ม เด็กชายเดินเข้าไปตักน้ำมาให้ แต่ขณะที่เด็กชายกำลังจะส่งขันน้ำให้นายเรืองศักดิ์ เขาก็ได้ชักปืนขนาด.38 จ่อไปที่ศีรษะ แล้วก็ทำการล็อกตัวเด็กชาย มัดมือมัดเท้าและมัดปาก ก่อนที่จะนำไปขังไว้ในห้องนอนชั้นสอง ส่วนนายสงกรานต์ก็ลากตัวเด็กชายอีกคนขึ้นไปรวมไว้ในห้องเดียวกัน พร้อมกับมัดมือเท้าและปิดปาก โดยนายสงกรานต์เป็นคนควบคุมเด็กเอาไว้ หลังจากนั้นนายศักดิ์ก็ลงมาคอยนายประภาสที่หน้าบ้าน และพอนายประภาสกลับมาถึง นายศักดิ์จึงเดินเข้าไปยกมือไหว้ทักทาย โดยอ้างว่าจะมาขอปรึกษาเรื่องรถหาย นายประภาสจึงชวนเข้าไปนั่งพูดคุยกันอยู่ในบ้าน แต่เมื่อเข้าไปอยู่ในบ้านแล้ว นายศักดิ์กลับชักปืนออกมาจ่อที่ศีรษะของนายประภาสก่อนที่จะตะโกนเรียกนายสงกรานต์มาใช้เชือกมัดมือไขว้หลัง แล้วนำตัวไปขังไว้รวมกับลูกชาย และในเวลาต่อมา ลูกชายคนโตของเขาก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาที่บ้าน นายศักดิ์จึงจับตัวเด็กชายมามัดมือมัดเท้าปิดปาก แล้วก็นำมาขังไว้ในห้องเดียวกัน หลังจากนั้นไม่นาน นางเจียมจิตกลับมาถึงบ้าน นายศักดิ์ก็นำปืนขึ้นมาข่มขู่นางเจียมจิต มัดมือมัดเท้า แล้วนำไปขังไว้ที่ห้องนอนชั้นสอง พร้อมกับขู่ให้บอกที่ซ่อนเงิน แต่นางเจียมจิตผู้เป็นภรรยาของนายประภาสไม่ยอมบอก นายศักดิ์ก็พยายามที่จะข่มขืน แต่เธอนั้นไม่ยอม จึงได้มีการใช้เน็กไทรัดคอ ก่อนที่จะจับหัวกระแทกกับพื้นจนเลือดออก และบีบคอจนเธอแน่นิ่งไป จากนั้นก็ลงมือรื้อค้นทรัพย์สินจากตู้เสื้อผ้า ตู้เครื่องแป้ง และกระเป๋า นำมารวมใส่ถุงพลาสติก พอเสร็จแล้วก็ได้นำมีดและกรรไกรมาปลอกสายไฟ เพื่อนำมาช็อตนายประภาสและลูกถึง2 ครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะบ้านของนายประภาสติดระบบเซฟตี้คัทจึงเปลี่ยนวิธี โดยการนำสี่พ่อลูกมานั่งเรียงกันที่หน้าห้องนอน แล้วตัดเชือกผูกรองเท้ามาแขวนคอนายประภาสเป็นคนแรก ด้วยการผลักลงมาจากชั้นสอง แต่เชือกขาดซะก่อน นายประภาสพยายามวิ่งหนี จึงถูกนายเรืองศักดิ์จับตัวได้ และนำมาแขวนคอกับราวบันได แล้วถีบนายประภาสร่วงลงมา โดยให้ลูกชายของเขานั่งหันหน้าเข้าผนังบ้าน จากนั้นจึงนำเด็กทั้ง3คนมาผูกคอแขวนเอาไว้ที่ราวบันได โดยใช้วิธีเดียวกัน แล้วก็รีบหลบหนีไป ในวันที่เกิดเหตุก็ได้มีประจักษ์พยานรายหนึ่ง และพยานรายนี้ได้ให้การว่าได้เดินทางมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช มาที่บ้านของนายประภาสบุญทวี เพื่อนำเอกสารโอนหน่วยกิตมาให้ โดยเขายืนเรียกนายประภาสอยู่หน้าบ้าน แต่ไม่มีใครออกมา จึงวางเอกสารไว้ ก่อนที่เขาจะเห็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่ คิดว่าน่าจะมีคนอยู่ภายในบ้าน จึงเดินอ้อมไปที่ด้านหลัง และไปพบเข้ากับนายศักดิ์และนายสงกรานต์ที่กำลังจะเดินออกมาจากในบ้าน นายศักดิ์จึงอ้างว่าตนเป็นหลานชายของนายประภาสและเขายังไม่กลับมา จึงออกปากชวนให้ขึ้นไปรอบนบ้าน แต่ตนขอเข้าห้องน้ำแล้วเขียนเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ให้ จากนั้นก็เดินทางมาทำธุระที่จังหวัดยะลา และวันรุ่งขึ้นจึงได้ทราบข่าวว่านายประภาสและครอบครัวถูกฆาตกรรมไปแล้ว ซึ่งหญิงก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะคะ ว่าหากพยานคนนี้เดินเข้าไปในบ้านตามคำชักชวนของผู้ก่อเหตุจะเกิดอะไรขึ้น และจากการสอบสวนนายสงกรานต์ก็ได้รับสารภาพว่าตัวเขานั้นได้ร่วมมือกับนายเรืองศักดิ์สังหารครอบครัวนายประภาสจริง โดยเขาและนายเรืองศักดิ์ไปดูลาดเลาก่อนที่จะลงมือเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น และนายศักดิ์บอกว่าบ้านนี้รวย มีเงินจากการขายที่ดิน และได้ยินคนในบ่อนพนันพูดกันว่านายประภาสขายที่ดินได้เงินล้านกว่าบาท ส่วนสาเหตุที่ต้องสังหารภรรยาและลูกๆของผู้ตาย เนื่องจากว่าทั้งหมดเห็นใบหน้าของพวกเขา ไม่ใช่นายประภาสติดหนี้นายศักดิ์ ทั้งหมดมันเป็นเรื่องโกหก ภาพของครอบครัวสุขสันต์ร่วมรับประทานอาหารเย็นด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา กลายเป็นภาพสุดท้ายที่ครอบครัวนี้จะมีอยู่ หลังจากที่กลุ่มโจรกลุ่มนี้ใช้กลอุบายล่อลวงขอเข้าไปในบ้านของครอบครัวบุญทวีและมีการต่อสู้เกิดขึ้นจนมีการสูญเสียนั้นเรียกได้ว่าเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจที่เกิดขึ้นทางภาคใต้ของประเทศไทยซึ่งเรื่องราวนี้ก็ถูกส่งต่อและพูดถึงเป็นอย่างมากรวมไปถึงเรื่องราวของความเชื่อ ว่า5คนภายในบ้านนี้วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ภายในบ้านไม่ไปไหนและยังคอยเรียกร้องความยุติธรรมให้กลับคืนมาสู่ครอบครัว ส่วนปมความโหดเหี้ยมที่หลายคนสงสัยว่าทำไมนายศักดิ์ปากรอถึงได้ลงมือสังหารคนอย่างเลือดเย็น ซึ่งนายศักดิ์เขาก็ได้พูดเอาไว้ว่าไม่เห็นเป็นอะไรเลย คนจะตายมันก็ต้องตายและจากการตรวจสอบประวัติของนายศักดิ์พบว่าในสมัยเด็กของเขาน่าจะเป็นคนที่เก็บกดและฝังใจกับเหตุการณ์ถูกโจรปล้นบ้าน3ครั้งและเคยถูกทำร้ายร่างกายด้วยการจับมัดมือมัดเท้าและต่อมาเมื่อโตเป็นหนุ่มก็เคยทะเลาะกับเพื่อนบ้านเรื่องวัวเข้ามากินผักเลยได้แอบเอาเชือกไปมัดคอวัวจนตายอีกทั้งเขาเคยร่วมทีมปล้นข้าวของลูกเรือชาวประมงโดยการจับเหยื่อมัดโยนลงทะเลเขาจึงมีความเชี่ยวชาญในการใช้เชือกเป็นพิเศษ ในวันที่ศาลอ่านคำพิพากษาคดีนี้นายสงกรานต์ถึงกับถอดสีหน้าเมื่อทราบว่าศาลชั้นต้นตัดสินให้ตนถูกจำคุกตลอดชีวิต ส่วนนายศักดิ์ปากรอถูกศาลตัดสินประหารชีวิตแต่นายศักดิ์ก็แสดงท่าทีไม่สะทกสะท้านต่อคำตัดสินแถมใบหน้ายังมีรอยยิ้มบางๆให้เห็นอีกด้วย ภายหลังต่อมาศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาก็ได้พิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิตในเรือนจำบางขวางก่อนจะโอนย้ายไปคุมขังที่เรือนจำจังหวัดสงขลาแต่ในขณะที่อยู่ในเรือนจำศักดิ์ปากรอก็ได้รับการลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตและใช้ชีวิตอยู่ในทัณฑสถานจริงๆเพียงแค่14ปีเท่านั้นก่อนที่จะถูกปล่อยตัวออกมาสู่อิสรภาพ เมื่อเวลาผ่านไปได้4ปีหลังพ้นโทษนายเรืองศักดิ์ทองกุลหรือศักดิ์ปากรอก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นนายเนติราชนพวงศ์ซึ่งแนวทางการสืบสวนพบว่าหลังจากที่เขาออกจากเรือนจำก็ได้เข้าไปอยู่ในสังกัดซุ้มมือปืนชื่อดังในอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลารับงานคุ้มกันนักการเมืองท้องถิ่นรายหนึ่งโดยเบื้องหน้านายศักดิ์ประกอบอาชีพทำสวนยางพารารวมถึงเพาะพันธุ์กล้าไม้ไปส่งประเทศมาเลเซีย ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. 2558 ได้มีผู้สื่อข่าวรายงานว่านายเนติราช นพวงศ์อายุ 39 ปี หรือชื่อเดิมคือ นายเรืองศักดิ์ทองกุล หรือที่รู้จักกันในฉายา ศักดิ์ปากรอ ที่เคยเป็นอดีตผู้ต้องหาคดีปล้นฆาตกรรมแขวนคอครอบครัวบุญทวีที่จังหวัดสงขลา เมื่อปี พ.ศ.
2540 ก็ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตที่หน้าบ้านพักเลขที่ 45 ถนนร่วมไทย 2 เขตเทศบาลเมืองสะเดา เมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. 2558 ซึ่งมีการพาดหัวข่าวกันไปต่างๆ นานาว่ากฎแห่งกรรมมีจริง โดยนายศักดิ์ ปากรอ ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกโม่ไม่ทราบชนิดเข้าที่หน้าอก2 นัด ในขณะที่กำลังออกมาที่หน้าบ้าน เพื่อที่จะขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้เพื่อที่จะไปทำธุระก่อนที่จะถูกคนร้ายอย่างน้อย2 คน ขับรถเก๋งสีขาวไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียน มาจอดที่หน้าบ้าน และมือปืนก็ได้ลดกระจกลง ยิงออกมาจากในรถก่อนจะหลบหนีไป จากนั้นญาติๆก็ได้ช่วยกันนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลสะเดา และได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.สะเดา และเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 ก็ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ แต่ก็ไม่พบหลักฐานใดๆ คาดว่าอาวุธปืนที่คนร้ายใช้เป็นปืนลูกโม่ไม่ทราบชนิด และพอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี เพื่อค้นหาเบาะแสคนร้าย โดยผู้กำกับสภ.สะเดาในสมัยนั้น เปิดเผยว่าจากการสอบสวนพยานแวดล้อมทราบว่ามีรถต้องสงสัยซึ่งคาดว่าจะเป็นของคนร้าย มาจอดซุ่มติดตามความเคลื่อนไหวมาแล้วอย่างน้อย 3 วัน ก่อนที่จะสบโอกาส ลงมือในระหว่างที่ผู้ตายกำลังจะออกจากบ้าน และยังไม่ทันตั้งตัว ส่วนประเด็นของการสังหารเจ้าหน้าที่ได้ระบุว่า น่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัว หรือเข้าไปขัดผลประโยชน์ ธุรกิจผิดกฎหมายกับกลุ่มคนผู้มีอิทธิพลในพื้นที่สำหรับชื่อเสียงของนายเรืองศักดิ์ทองกุล หรือศักดิ์ ปากรอ เริ่มเป็นที่รู้จักและโด่งดังหลังจากที่ร่วมกับนายสงกรานต์ก่อเหตุปล้นสังหารแขวนคอยกครัวบุญทวี ยังคงเป็นข่าวสะเทือนขวัญให้คนไทยทั้งประเทศ พูดถึงจนถึงปัจจุบัน หลังจากที่ครอบครัวบุญทวีถูกสังหารยกครัวแล้ว ก็ได้มีชาวบ้านที่อยู่ใกล้ไกลต่างพูดถึงเรื่องของความหลอน นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ในระยะแรกๆ โดยบ้างก็ว่าวิญญาณของเด็กได้ตามไปหลอกหลอนนายศักดิ์และผู้ที่ร่วมลงมือถึงบ้าน ขณะที่ทั้งสองได้หลบหนีไปอยู่ที่กาญจนบุรี ก่อนที่จะจับตัวได้ โดยนายศักดิ์ก็ได้เล่าให้ตำรวจฟัง พร้อมกับมีการบันทึกไว้ในการสอบปากคำว่าเขานั้นได้ถูกวิญญาณของผู้ตายตามไปหาที่บ้าน เรื่องราวความหลอนยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะมีผู้สูงอายุที่อยู่บ้านใกล้กับเหยื่อเล่าว่าในช่วงหลังเกิดเหตุ และเพิ่งจะเก็บศพไปใหม่ๆได้ไม่นาน ตนได้ยินเสียงเด็กมาเรียกให้ช่วย บอกว่าถูกทำร้าย บางครั้งก็เข้ามาในฝันนั่งร้องไห้ นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านรายอื่นๆ ที่จำเป็นจะต้องสัญจรผ่านบ้านหลังดังกล่าว ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เวลาที่ผ่านบ้านหลังนี้จะรู้สึกขนลุกทุกครั้ง บางคนก็เล่าว่า เคยมองเข้าไปในบ้าน แล้วเห็นเงาลักษณะคล้ายคนเดินไปมาอยู่ภายในบ้านด้วย ทั้งๆที่เป็นบ้านร้างมาสักพักแล้ว แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะ เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้น บางคนก็ไม่ได้ยินข่าวที่มีการฆาตกรรมบอกว่า ได้มีโอกาสผ่านไปยังบริเวณบ้านที่เคยเกิดเรื่องราว ก็เห็นวิญญาณของทั้ง5คน มายืนอยู่กลางถนนบ้าง ยืนอยู่หน้าบ้านบ้าง หรือแม้กระทั่งเดินมาเรียกขอความช่วยเหลือ ชาวบ้านในละแวกนั้น ต่างก็พากันขนหัวลุก เรื่องนี้ถูกส่งต่อเรื่องราวความหลอนมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งผ่านมาแล้ว 27 ปี กับคดีอุกอาจสะเทือนขวัญคนไทยทั้งประเทศ หลังจากที่ทางช่องของเราได้นำเนื้อหาทั้งหมดมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้ ในลำดับแรกต้องขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างสุดซึ้งด้วยนะคะ และจากเรื่องราวของนายเรืองศักดิ์ทองกุล หรือศักดิ์ ปากรอ จะเห็นได้ว่ามันถือเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สามารถนำไปพิจารณาและปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้เช่น ความระมัดระวังและความรอบคอบ เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเกิดจากความไว้ใจจากคนที่รู้จักกัน ดังนั้นจึงควรระมัดระวังรอบคอบในการเปิดประตู หรือให้คนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน แม้จะรู้จักกัน และหากมีความสงสัย หรือผิดปกติเกิดขึ้น ก็ควรติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที เพราะการสื่อสารที่รวดเร็วและถูกต้อง อาจช่วยป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เราหยิบเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันในวันนี้ และถ้าหากเรานำเสนอข้อมูลตกหล่น หรือผิดพลาดไปประการใด พวกเราต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่ฟังเรื่องนี้จบแล้ว หรือถ้าหากท่านใดมีเรื่องราวที่น่าสนใจ และอยากให้เรานำมาถ่ายทอดในโอกาสต่อไป ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ